สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมครับกิริตบอยรถบ้านครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถเก๋งเกียร์ออโต้นะขับง่ายๆคันหนึ่งนะมาแนะนำนะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะจะขับในเมืองก็ได้ขับทางไกลก็ยังได้นะสำหรับเจ้าคันนี้ครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E โมเดลปี สองพันสิบสี่ นะครับวันนี้นะผมเอาตัวสีบรอนซ์มาให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปร่างหน้าตากันเลย ทางด้านหน้าของรถนะฮะกระจังหน้านะเป็นโครเมียมนะฮะ ตัดกับทางด้านไฟนะดูกระทัดรัดสวยๆเลยทางด้านดวงไฟเนี่ยเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ เราไหลกันมาต่อมาดูในส่วนของด้านข้างกันครับในส่วนของด้านข้างนะอ่าทางล้อนะฮะล้อก็จะเป็นล้อแม็กแต่งมาให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับหูกระจกครับหูกระจกคันนี้ก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับทางด้านรถคันนี้ก็จะมีในส่วนของกันสาดติดให้ถึงสี่จุดเลยนะครับทางด้านมือเปิดประตูนะฮะก็จะมี ตกแต่งกรอบหน่อยนะสวยๆเลยอ่าตกแต่งกรอบแล้วมือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเอามาดูกันส่วนของด้านหลังกันเลยครับ ในส่วนของด้านหลังนะเริ่มจากทางด้านดวงไฟนะดวงไฟก็ใช้งานได้ปกตินะไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับแต่คนนี้ก็โลโก้ Vios รุ่น E โลโก้ Toyota เป็นโครเมียมชัดเจนไม่มีหลุดนะครับเจ้าคนนี้จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกที่สามด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์นะป้องกันความปลอดภัยถึงสองจุดนะเวลาคุณใช้เกียร์ R นะครับห้องสัมภาระด้านหลังนี่ก็กว้างขวางสะอาดสะอาดนะครับและที่สำคัญครับ ยางอะไหล่ของเจ้าคันนี้ครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าใช้สุดๆครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทนะครับมาอีกทีนึงแล้วกันเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านในห้องโดยสารเนี่ยก็กว้างๆนะก็ไม่มีริ้วรอยเลยสะอาดสะอาดเลยแอร์เย็นๆด้วยนะครับมาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับสวยๆดุๆเลย ด้านพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีในส่วนของแอร์แบ็กด้วยนะครับแอร์แบ็กก็เป็นถุงลมนะมีถึงสองจุดนะ มีในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะครับแล้วก็ทางด้านที่ผมนั่งอยู่กับพวงมาลัยคนขับนะครับ ในส่วนของด้านกลางเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นนะเครื่องเล่นเจ้าตัวนี้ก็รองรับในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์ช่องแอร์ก็กว้างๆนะแอร์เย็นๆ ในส่วนของระบบแอร์ก็จะเป็นระบบอนาล็อกปรับ manual นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟด้วยนะครับ สิบสอง โวลต์เลย แล้วตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะจะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะจะมีในส่วนของเกียร์ที่ช่วยขึ้นในทางลาดชันด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเบรกมือแล้วก็ที่วางแขนนะครับ ก็สามารถใส่สิ่งของได้ด้วยนะครับ คอนโซลด้านผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะเกะนะครับผม ในส่วนของเบาะนะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำสภาพดีนะจะมีตัดเล่นลวดลายกราฟิกสีน้ำเงินนะครับ สวยๆเลย ด้านหลังก็เช่นกันครับ เจ้าคันนี้นี่สามารถนั่งได้ถึง ห้า คนเลยแบบสบายๆนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้ครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E โมเดลปี สองพันสิบสี่ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้า Vios เนี่ยเป็นสินค้าขายดีของทางบอยรถบ้านนะครับ ก็จะมีโฉมให้เลือกมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีเทานะ สีขาว ตอนนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับที่บอยรถบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของช่องทางออนไลน์ไว้ด้านหน้านะ เผื่อใครต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักหรือโทรมาได้ด้วยนะครับ ทางเรานะครับมีบริการนะส่งตรงถึงที่นะครับ ก็ก่อนที่จะเอารถไปส่งคุณลูกค้าเนี่ยก็ได้ทำการชำระล้างเชื้อโรคเรียบร้อยแล้วด้วย ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องโควิดเรื่องโรคภัยนะครับ ผมคิดจะซื้อรถมาที่บอยรถบ้านครับ เพราะที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ผมกิริตบอยรถบ้านต้องไปนะครับสำหรับครั้งหน้าจะพบกับผมกับรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ